เรื่องมรดกผืนนาอาถรรพ์ในคำชายหนุ่มชาวเมืองผู้ใฝ่ฝันอยากมีชีวิตสงบเรียบง่ายแบบชาวนา แต่ไม่เคยมีที่ดินเป็นของตัวเอง อยู่มาวันหนึ่ง ก็มีจดหมายจากทนายความ แจ้งว่าเขาได้รับมรดกเป็นที่นาผืนใหญ่จากญาติห่างๆ ที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน ชื่อว่ายายสร้อย ในคำดีใจแทบกระโดด ที่นาผืนนี้ใหญ่โตกว่าที่คิด เป็นผืนดินติดกับป่าโปร่งๆ มีต้นไม้ใหญ่อย่างต้นไทรยืนต้นตระหง่านอยู่ริมคลองชลประทาน แต่เมื่อเขาเดินทางไปถึงหมู่บ้านเพื่อรับมอบที่ดิน สีหน้าของชาวบ้านที่มองเขากลับเต็มไปด้วยความหวาดระแวงและสงสาร นี่นะหรือที่นาของยายสร้อย ในคำถามชาวบ้านคนหนึ่ง ชาวบ้านคนนั้นหน้าซีดลงเล็กน้อย โอ้ยพ่อหนุ่ม ที่นั่นน่ะ มันเป็นป่าช้าเก่ามาก่อนนู่น สมัยที่หมู่บ้านยังไม่มีวัด ชาวบ้านก็เอาศพไปฝังไว้ตรงนั้นแหละ พอทางการจะทำคลองก็เลยย้ายป่าช้าไป แต่มันก็ยังเฮี้ยนอยู่ ในคำแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เขาเดินสำรวจผืนนาที่ดูอุดมสมบูรณ์ดี แต่ก็สังเกตเห็นเนินดินเล็กๆ และเศษอิฐเก่าๆ กระจัดกระจายอยู่ตามขอบเขตที่ดิน จริงๆ บางแห่งก็มีต้นไม้ขึ้นเป็นพุ่มหนาผิดปกติ ยิ่งใกล้ต้นไทรใหญ่ก็ยิ่งรู้สึกเยือกเย็นอย่างประหลาด แต่ความอยากได้ที่นาทำกินมีมากกว่าความกลัว ในคำตัดสินใจรับมรดกและเริ่มปรับปรุงที่ดิน เสียงกระซิบยามค่ำคืน คืนแรกที่ในคำพักอยู่ในกระท่อมนาเล็กๆ ที่สร้างไว้กลางทุ่ง เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบามาจากรอบๆกระท่อม เสียงนั้นไม่ชัดเจน แต่ฟังดูคล้ายเสียงร้องขอ และบ่นพึมพำตลอดคืน เขานอนไม่หลับเพราะความรู้สึกเหมือนมีคนยืนมองอยู่ข้างนอก พอเช้าเขาก็เห็นร่องรอยเหมือนมีใครเดินอยู่รอบกระท่อมจริงๆ ในคำเริ่มลงมือไถนาเพื่อปลูกข้าว แต่ทุกครั้งที่ผานไถจิกดินลึกๆ เขาก็จะเจอเศษกระดูกเล็กๆ หรือไหดินเผาเก่าๆ และข้าวที่ปลูกก็ไม่งอกงามเหมือนที่นาของชาวบ้าน แม้จะบำรุงเท่าไรก็ไม่ดีขึ้น วันหนึ่งขณะที่เขากำลังไถนาใกล้กับต้นไทรใหญ่ จู่ๆควายคู่ใจของเขาก็หยุดชะงัก และส่งเสียงร้องอย่างหวาดกลัว ควายไม่ยอมเดินต่อแม้จะถูกเฆี่ยนตี ในคำหงุดหงิดจึงสังเกตเห็นว่าที่พื้นดินตรงนั้นมีก้อนหินแกะสลักทรงคล้ายศิลาจารึกครึ่งก้อนโผล่ขึ้นมา เขาพยายามขุดมันขึ้นมาดู แต่ทันใดนั้นก็มีลมแรงพัดมาวูบใหญ่ จนเขาต้องรีบปล่อย คำขอสุดท้าย ในคืนนั้นเอง ในคำฝันเห็นหญิงชราคนหนึ่ง แต่งกายด้วยชุดชาวนาเก่าๆ ร่างกายโปร่งแสงเล็กน้อย เธอยืนอยู่กลางผืนนา แล้วพนมมือไหว้มาทางเขา พ่อหนุ่ม เจ้าคือหลานห่างๆของฉันใช่ไหม หญิงชราถามด้วยเสียงที่อ่อนโยนแต่เศร้าสร้อย ท่านคือยายสร้อยใช่ไหมครับ ในคำถามอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวๆใช่แล้ว ผืนนานี้คือสมบัติชิ้นสุดท้าย ที่ฉันอยากให้คนในตระกูลได้ใช้ทำกิน แต่เจ้าก็รู้ มันเป็นที่พักสุดท้ายของคนมากมาย ก่อนที่จะย้ายป่าช้าไป ยายสร้อยพูดต่อ พวกเขาส่วนใหญ่เป็นวิญญาณที่ไม่มีใครเหลียวแล ถูกทิ้งไว้เมื่อป่าช้าถูกย้ายไป และเมื่อเจ้าไถนา เจ้าก็รบกวนพวกเขา ในคำรู้สึกตกใจและสงสาร ฉันขออย่างเดียว ยายสร้อยกระซิบ ที่นาตรงนั้นที่ควายเจ้าไม่ยอมเดิน ใต้ศิลาจารึกครึ่งก้อน เป็นกำไลเงินโบราณ ที่ฉันฝังไว้เมื่อนานมาแล้ว เจ้าจงนำกำไลนั้นไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่วิญญาณที่ไร้ญาติทั้งหมดในผืนนานี้ และจงปลูกต้นไม้เป็นสัญลักษณ์ เมื่อเจ้าทำเช่นนั้น พวกเขาก็จะได้รับส่วนบุญและพ้นทุกข์ ผืนนาของเจ้าก็จะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ผืนนาที่กลับมางอกงาม เมื่อตื่นขึ้น ในคำไม่รอช้า เขาตรงไปที่จุดที่ควายเคยหยุดชะงัก ขุดดินลงไป แล้วก็พบกำไลเงินโบราณเนื้อดีจริงๆ เขาทำตามคำขอของยายสร้อยทุกประการ เขานำกำไลไปขาย และใช้เงินนั้นจัดพิธีทำบุญใหญ่ อุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณทุกดวงในผืนนา แล้วเขาก็ปลูกต้นมะม่วงเป็นแนวเขต ตรงที่เป็นหลุมศพเก่าๆ เพื่อเป็นเครื่องหมายระลึกถึง หลังจากนั้นสิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เสียงกระซิบยามค่ำคืนหายไป ความรู้สึกเยือกเย็นก็จางหายไป แทนที่ด้วยความสงบ ข้าวที่ในคำหว่านลงไปในฤดูถัดมา งอกงามเป็นรวงสีทองอร่ามเต็มทุ่ง เขาได้ผลผลิตที่มากมายยังไม่เคยมีใครในหมู่บ้านทำได้ ตั้งแต่นั้นมาในคำก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบนผืนนาที่ได้เป็นมรดก เขายังคงดูแลต้นมะม่วงที่ปลูกไว้เป็นอย่างดี และทุกครั้งที่เก็บผลผลิต เขาไม่เคยลืมที่จะแบ่งปันและทำบุญให้แก่เพื่อนร่วมที่ดินที่มองไม่เห็นของเขา ผืนนาอาถรรพ์ได้กลายเป็นผืนนาแห่งบุญ ที่มอบทั้งความร่ำรวยและความสงบสุขให้กับเขาตราบจนชั่วลูกชั่วหลาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การให้เกียรติและทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ จะนำมาซึ่งความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรือง ขอได้รับความขอบคุณจากผู้ฟัง ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปค่ะ